สวัสดีค่ะ
ดีครับ
สวัสดีครับวันนี้
วันนี้เราจะมาเด็ดใบกะเพราใบกะเพราเด็ดใบกะเพรา Yes
เราจะให้พี่เฮงน้องโฟกัสทำภารกิจ2อย่างนะครับผม1ก็คือเด็ดพริกนะครับ2ก็คือเด็ดใบกะเพรา
ยกขึ้นยกใบเขายกขึ้น
ถ้าเด็ดเสร็จเรียบร้อย
แม่
นะจะได้อะไรครับ
ปืนฉีดน้ำปืนฉีดน้ำ
อยากได้ปืนฉีดน้ำเล่นสงกรานต์ก็ต้องทำงานใช่ไหมแลกกับของเล่นนะครับวันนี้เดี๋ยวคอยดูว่าภารกิจ2อย่างนี้จะสำเร็จไหม
ป้า
นะครับผมนี่คือใบกะเพรา แล้วก็นั่นคือพริกแห้งนะครับ
พี่แหงแต่ว่าขอพูดให้ไม่หัว
เริ่มเลยครับ นี่เด็ดใบกะเพรานะครับเอาพี่โฟกัสด้วยโฟกัสด้วย
ว่ามัน
ยิ้มหน่อย
กายมือ
โอ้ย
หัวหลุด
พอ หอมเนาะ หอมไหมลูกหอมไหมพี่ไหมลูกหอมไหมพี่ไหมลูกหอมไหมพี่ ไม่มีหนอนไม่มี
คนนี้ทั้งยัน
เป็นประสบการณ์ที่ไม่ค่อยดีสำหรับของพี่เองนะครับที่
ทั้งยันทั้งนั้น
แม่เห็นมีแมงมุมสี
แต่ก่อน
ไหนไหน
เองเด็ดใบกะเพรากาม่าแล้วก็เจออะไรนะ
หนอน
เป็นไงตกใจไหม
อีดักแด้ตัวเล็กแล้วก็เมี่ยงตกเก้าอี้เลย
เหรอ และ อาม่าตกใจไหม อาม่าก็ตกใจ
ไหวมากก็ตลก
มาก็ตลกเลยไหมแล้วโฟกัสกลัวหนอนไหม
ไม่
ไม่กลัวคนนี้ไม่กลัวอะไรเลยนะครับนี่
โฟกัสกลัวอะไรไม่เพราะเราไม่กลัวอะไรทุกอย่างแต่ว่า มาม่าพาบอกแบบนี้นะอีดักแด้ตัวเล็กอีดักแด้ตัวเล็กอีดักแด้ตัวเล็ก
เด็ดต่อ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 
ป๊าป๊าเมี่ยงน่าจะเมื่อยมือแล้วอะ เมื่อยมือแต่ว่าโฟกัสเด็ดให้เกลี้ยงเกลี้ยง
นี่เสร็จแล้
โฟกัสเอามาใส่นี่ทำไม
ว เสร็จแล้วเช็คของก่อนโอ้โห
ไม่เป็นไร
โอเค โอเค
ดูเฮ้ยระวังหนอนนะระวังหนอนนะ
พอ มีหนอนไหมไม่มีพอเราภารกิจเด็ดใบกะเพราสามเล็ดโอเค
เล็ก ภารกิจต่อไป
ต่อไปเด็ดพริก
เด็ดพริก
ภารกิจต่อไปนะครับผมเราจะเด็ดพริกพร้อมกันนะครับ
ใส่เนี่ย
โอ้ไว้เด็ดนะ
ต้องกัดตรงกลางถ้ากัดตรงหางมันเผ็ดถ้ากัด yes
เด็ดเองเลยนะ เช็คผลงานก่อน ว่าผ่านไหมที่จะได้
ฉีดน้ำ
ที่จะได้ของเล่นนะ โอ้ เยอะเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย
เนี่ยมันคนเด็ด ก็มันแก่แล้วไง
มันเป็นอย่างนั้นล่ะ ต้องระวังอย่างหนึ่งนะครับน้องๆถ้าเด็ดพริกต้องทำยังไงครับ
ระวังเผ็ด
ระวังเผ็ดด้วยนะ ต้องมีผู้ปกครองอยู่ด้วยใช่ไหม
ป๊าป๊าแต่ว่า
ถ้าเข้าตาเนี่ยต้องทำยังไง
พริกเขียว
ฟังใช่พริกเขียวพริกเขียว ฟังนะถ้าสมมุติว่าพริกเข้าตาเนี่ย
ชอบพริก
อันดับแรกคือถ้าเราวิ่งไปหาผู้ปกครองได้เราก็ต้องวิ่งไปหาพ่อแม่ใช่ไหมแต่ถ้าเราวิ่งไม่ทันหรือว่าเราช่วยเหลือตัวเองได้เนี่ยเราต้องวิ่งไปล้างอะไรอะ
ล้างตา
เราไปล้างตานะครับ แต่ว่า สำคัญที่สุดคือถ้าเรา เด็ดพริกหรือว่าจับพริกเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเราต้องหมั่นล้างอะไรครับ
ป๊าป๊า
ล้างมือ
ป๊าป๊าเมื่อกี้น้ำมันกระเด็นใส่
เราล้างมือให้สะอาดเหรอ
โฟกัสก็เหมือนกันกระเด็นใส่เนี่ย
เหรอ
สบู่
เราล้างสบู่
โฟกัส
จะล้างหลายรอบนะครับไม่งั้นมือเราก็จะเผ็ดนะกินเราใกล้สำเร็จแล้ว โอ้โหเรียบร้อยเสร็จแล้วมาเช็คของก่อนมาเช็คของก่อน ใช้ได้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 โอเค
อันนี้เราเด็ดพริกเสร็จแล้ว
ใช้โย
โย
ใช้เย่
ทำภารกิจสำเร็จนะครับแสดงว่านะครับผมเราจะไปให้รางวัลให้กับเด็กสองคนนี้ที่ช่วยงานนะครับนะ
Let's go
เมื่อวานเราทำภารกิจอยู่2อย่างจำได้ไหมอะไรบ้าง 1เอาเราเด็ดใบกะเพรากับพริกนะครับผมเราเด็ดเสร็จเรียบร้อยไม่น่าเชื่อว่าพี่เฮงน้องโฟกัสจะทำได้ใช่ไหมแต่ก็สุดท้ายก็ทำได้แต่สิ่งที่เราอยากได้คืออะไรรู้ไหม
จำได้ใบกะเพรา ปืน
ปืนฉีดน้ำใช่ไหมโอเค นี่ได้แล้วนี่ของพี่เฮงน้องโฟกัสนะครับมาดูโอ้โหนี่ไป
โฟกัสทำแบบนี้
สวยงามครับมีกี่รูครับ มี5รูนะครับของพี่เฮงมีกี่รูครับมีกล้องด้วยโอ้โห อ่ะเดี๋ยวทำภารกิจเสร็จแล้วได้ของที่เราอยากได้แล้วอย่าลืมกด
ตาม ไลค์กด
ไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับพี่เฮงน้องโฟกัสด้วยนะครับผมคอยดูตอนต่อไปนะครับเราได้ปืนแล้วเราจะเล่นอะไรต่อไปอย่าลืมติดตามนะครับทุกคนบ๊ายบาย